ไปไหนก็เจอแต่คนเป็นหนี้ และนี่คือ 3 สาเหตุที่ทำให้คนไทยเป็นหนี้ รู้ไหมครับว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนของคนไทยพุ่งทะลุถึง 16 ล้านล้านบาท หรือมากกว่า 90% ของ GDP แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา มากกว่าที่คุณคิดหลายคนอาจสงสัยว่าหนี้ครัวเรือนมันสูงขึ้นได้ยังไง ตอบสั้นๆเลยคือคนไทยใช้เงินเกินกว่ารายได้มานานแล้วครับ ใช้เงินเกินตัวนั่นแหละ ตัวการหลักๆเลยคือบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต รูดใช้ก่อน ผ่อนทีหลัง ดอกเบี้ย 16-18% ต่อปี แถมจ่ายขั้นต่ำอีก ดิ้นพอกหางหมูเข้าไปใหญ่ สินเชื่อต่อมา ตัวการต่อมา <coughs> สินเชื่อส่วนบุคคล กู้มาปิดยอดหนี้อีกที แค่ดอกเบี้ยสูงกว่าเดิม รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ข้าวของแพงขึ้น แต่รายได้โตช้ากว่า ทำให้หลายครอบครัวต้องพึ่งหนี้นอกระบบ แต่ผลลัพธ์คือหนี้มันไม่ได้ลด แต่กลับโตขึ้นทุกปี แต่ได้นี่ไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศครับ แต่ว่ามันคือภาพสะท้อน ของปัญหาสังคมว่าตัวเรา กำลังเสี่ยงเดินตามรอยเดียวกันนะครับ แล้วก็ภาพสะท้อนถึงการศึกษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ สรุปบทเรียนนะครับ การใช้เงินเกินตัวเท่ากับว่าเราไม่ได้วางแผนสำรองเรื่องการเงินนะ สมมติว่าเรามีรายได้เข้ามาเต็มจำนวนแล้วเราใช้หมดเลย แล้วเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมารายได้หายไป 1-2 เดือนหรือเจ็บป่วยทำให้เราเป็นหนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเงินสำรองในการที่ ใช้ในเหตุนี้นะครับ 2. ไม่รู้วิธีควบคุมหนี้ เสียดอกเบี้ยเกินจริง หลายคนคิดว่าผ่อนขั้นต่ำก็จบ แต่จริงๆมันคือกับดักนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นก้อนใหญ่เกินการควบคุม จนกลายเป็นก้อนใหญ่เกินการควบคุม ที่ถูกต้องคือนะครับ เรียงลำดับหนี้จากดอกเบี้ยสูงสุดจ่ายก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้สามารถรวมหนี้ก้อนเดียวได้ก็คือดีมากเลยนะ และต่อมาก็คือหยุดสร้างหนี้ใหม่นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้นะ จะลดดอกเบี้ยที่เสียทิ้งไปได้เยอะมากครับ เรา ถอดบทเรียนกันมาอีกนะ ลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับตัวเองแทนที่จะกู้หนี้ใหม่ หนี้ไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือเครื่องมือ แต่ต้องใช้ให้เป็น ถ้าเรากู้มาเพื่อซื้อของที่ไม่ก่อรายได้หนี้จะฉุดเราไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอาเงินเวลาหรือพลังงานไปลงทุนกับตัวเอง เช่นลงคอร์สเพิ่มทักษะ ทำช่อง YouTube เล็กๆ หรือสร้าง Passive Income ซื้อหุ้น ซื้อกองทุนรวม หรือสลากกินแบ่ง เอ้ยไม่ใช่ สลากออมสิน คุณก็กำลังเปลี่ยนจากหนี้ที่เป็นภาระไปสู่หนี้ที่สร้างโอกาสนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือ mindset ครับหนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันถูกบริหารไม่ใช่ปล่อยให้มันบริหารเรานะ ดังนั้นข่าวเรื่องหนี้ครัวเรือนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะ แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า ถ้าเราไม่ได้จัดการเรื่องหนี้ หรือคิดเรื่องเงินตัวเองให้ดี เราก็จะเดินทางสู่วงจรเดียวกันหนี้ไม่ผิดครับ แต่ว่าการที่ไม่รู้จักควบคุมมันต่างหากที่อันตราย แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอสถานการณ์หนี้แบบนี้มั้งไหม ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย และอาจจะหยิบมาเป็นหัวข้อคลิปต่อไปได้ด้วย ขอบคุณครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจสำหรับผมนะ คลิปนี้มาไวไปไวครับ บ๊ายบาย